อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นักเรียนครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในกีรอตีเล่มที่สามหน้าที่สามนะครับ เดี๋ยวนักเรียนฝึกอ่านตามพร้อมกับครูได้เลยนะครับนักเรียน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฟะจะอะละฮุมกุซาอัน ฟะจะอะละฮุมกุซา อัน ยาวห้านะครับตอนนี้เคยบอกไปแล้วนะครับ มีวาวตัวเล็กด้วยนะครับตัวนี้ครับในประโยคนี้ ว่าซอฮิบะติฮีวะอะคีฮิ วะซอฮิบะติฮีวะอะคีฮิ นะครับตัวนี้ครับมีตัวยาตัวเล็กแล้วก็อลิฟเล็กนะครับตัวนี้ อย่าลืมนะครับสังเกตกันให้ดีนะครับนักเรียน ฟะกอลูอาบะชะรอน ฟะกอลูอาบะชะรอน นะครับยาวห้าฮารอกัตนะครับพยายามกะจังหวะให้ดีนะครับ นับในใจหรือว่าใช้นิ้วกระดิกเอาห้าครั้งก็ได้นะครับ ซาอาวี อิลาญะบะลิน ซาอาวี อิลาญะบะลิน กิตาบะฮูบิยามีนิฮิ กิตาบะฮูบิยามีนิฮิ มีวาวตัวเล็กนะครับแล้วก็ยาตัวเล็กนะครับ วาวอ่านฮูนะครับยาอ่านฮีนะครับ ฟะฮุวะฟีไอชะติน ฟะฮุวะฟีไอชะติน มาลูฮูวะมากะซะบะ มาลูฮูวะมากะซะบะมีวาวเล็กนะครับ ฮาอูวาวฮู อายาตุนาฟานาซีตาฮา อายาตุนาฟานาซีตาฮา มีอลิฟเล็กนะครับประโยคนี้ ฮาซาบิอาลิฮาตินา ฮาซาบิอาลิฮาตินา มีอลิฟละมีอลิฟเล็กนะครับที่บนตัวฮา วะอูฮิยะอิลานูฮิน วะอูฮิยะอิลานูฮิน วาวไม่มีสุกูลแต่ต้องอ่านสุกูลนะครับ และตัววาวตัวนี้เช่นกัน นูนอูนูแต่เป็นอ่านว่านูนอูวาวนู วะวะอูฮิยะอิลานูฮินมีอลิฟเล็กตรงตัวลามด้วยนะครับนักเรียน สังเกตกันให้ดี กานูคอลีดีนะ กานูคอลีดีนะ ยะฮะดู ยะฮะดูบิอายาตี ยะฮะดูบิอายาตี มีลิฟเล็กบนตัวยานะครับ แล้วก็วาวต้องอ่านสุกูลด้วย ฮาฮูนา อามินีนะ ฮาฮูนา อามินีนะ นะครับตัวฮามีอลิฟเล็กนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับสอนมัดนี้ก่อนหน้าฮัมซะตัวหลังตัวตัวปลายเป็นฮัมซะอ่านออกเสียงยาวห้าฮารอกัตห้ากระดิกนิ้วนะครับอ่านยาวด้วยนะครับนักเรียนครับ ฟาอิซาฮุวะซาฮิกุน ฟาอิซาฮุวะซาฮิกุน ต่อไปครับนักเรียนเป็น ตัวเลขภาษาอาหรับนะครับ เราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะครับ ตัวเลขนี้คือตัวเก้าสิบเก้านะครับภาษาอาหรับคือ ติสอาตุนวะติสอูนนะครับติสอาตุนวะติสอูน ตัวเลขที่สองคือแปดสิบเก้า แปดและเก้านะครับ ก็คือ ซามา อ่าโทษทีครับ ตัวที่สองคือแปดสิบเก้าต้องอ่านตัวหลังก่อนแล้วตามด้วยตัวหน้าครับ คือติสอาตุนวะซามานูนครับติสอาตุนวะซามานูน แปดสิบเก้า ต่อมาครับเลขหกสิบเอ็ดครับหนึ่งและหกสิบนะครับต้องอ่านหนึ่งก่อน ภาษาเราต้องอ่านตัวท้ายมาตัวหน้านะครับก็คือวาฮิดุนวาซิตตูนนะครับ วาฮิดุนวาซิตตูนหนึ่งและหกสิบก็เป็นหกสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาห้าสิบเจ็ดนะครับก็คือเจ็ดและห้าสิบเป็นซับอาตุนวะคอมซูนซับอาตุนวะคอมซูน เจ็ดและห้าสิบก็เป็นห้าสิบเจ็ดนะครับ ต่อมายี่สิบสี่ ต้องอ่านว่าสี่และยี่สิบนะครับก็คือ อัรบาตุนวะอิชรูนอัรบาตุนวะอิชรูนยี่สิบสี่ต่อมายี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งและยี่สิบก็คือวาฮิดุนวะอิชรูนวาฮิดุนวะอิชรูน นะครับนักเรียนเก้าสิบเก้า แปดสิบเก้า หกสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ นักเรียนไปฝึกซ้อมฝึกอ่านกันให้มากนะครับถ้าไม่เข้าใจก็เปิดย้อนกลับไปดูนะครับแล้วก็ซ้อมกันใหม่ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์